ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เพียงแค่กระบวนท่าเดียวของชายชราก็สามารถทำให้ชิงสุยกระเด็นไปและกระอักเลือดออกมา พลังป้องกันระดับเจ็ดดาราย่อมไม่เพียงพอเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายชราผู้นี้ ไม้เท้าหัวมังกรนั่นทำให้ชิงสุยรู้สึกถึงแรงกดดันอันมหาศาล เขารู้ว่ามันทรงพลังอย่างแต่เขาไม่แน่ใจว่าชายชรายังมีสมบัติชิ้นอื่นอีกหรือไม่ สมบัติที่ทรงคุณค่ายิ่ง หากไม้เท้าหัวมังกรนี้ไม่ใช่สมบัติที่ทรงคุณค่ายิ่งเขาย่อมต้องมีสมบัติที่ทรงคุณค่ายิ่งชิ้นอื่นๆแน่นอน จะทำเช่นไรดีในสถานการณ์เช่นนี้ อัศนีกัมปนาทความเร็วของอสูรอัศนีคลั่งที่เป็นเอกลักษณ์ได้โจมตีชายชราอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้ว่าอสูรอัศนีคลั่งไม่อาจจะรับการโจมตีจากชายชราได้แน่นอน เพราะมันยังคงอ่อนแออยู่ ลูกไฟเพลิงอินทนิลของวิหกเพลิงสลายไปโดยไม้เท้าหัวมังกรของชายชรา ชิงสุยขมวดคิ้วขณะที่เชือดเลือดออกจากมุมปากของเขา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้พละกำลังเพียงอย่างเดียวในการเอาชนะชายชราผู้นี้ ชุดเกราะสัตตดาราเหลือเวลาเพียงครึ่งก้านธูปหลังจากนี้พลังของชายชราย่อมมากขึ้นหลายเท่าและชิงสุยย่อมถูกสังหารในทันที นี่เป็นผลมาจากความแตกต่างในพลังของพวกเขา ต่อหน้าพลังที่มากยิ่งทุกๆสิ่งย่อมไร้ค่า การโจมตีอัศนีกัมปนาทของอสูรอัศนีคลั่งยังคงมีผลแต่ความเร็วที่ลดลงไปนั้นน้อยยิ่ง น่าเสียดายที่อัศนีจู่โจมของมันนั้นถูกใช้ไปแล้วและมันต้องรออีกอย่างน้อยหนึ่งวันจึงจะใช้ได้อีกครั้งอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชิงสุยรีบเรียกอสูรอัศนีคลั่งกลับไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะทันที ชิงสุยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ก็คิดถึงอะไรบางอย่าง เขาอาจจะลองเสี่ยงอะไรบางอย่างในตอนนี้เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น เวลาในดินแดนหยกยุพราชอมตะเทียบกับเวลาในโลกจริงอยู่ที่ สองร้อยต่อหนึ่งนี่หมายความว่าหนึ่งวันในโลกจริงเทียบได้กับสองร้อยวันในดินแดนหยกยุพราชอมตะเพราะอสูรอัศนีคลั่งสามารถใช้อัศนีกัมปนาทได้ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะจะเป็นเวลาเพียงครึ่งก้านธูปในโลกจริงเท่านั้น เวลานี้ย่อพอดีกับเวลาที่ชุดเกราะสัตตดาราจะสิ้นผลของมัน ตอนนี้ชิงสุยพยายามยืดเวลาออกไป เขาเหลือโลหะเยือกแข็งเหมันเพียงสี่ อันและเข็มเหล็กกล้าเหมันที่เคลือบด้วยพิษห้าสีน้อยกว่าสิบอันเขาย่อมเผชิญกับปัญหานี้แม้ว่าจะใช้วชิระลี้ภัยของคชสารวิเชียรไพบูลย์ก็ตาม โชคดีที่ลูกไฟเพลิงขั้นแรกเริ่มของชิงสุยยังสามารถทำให้ศัตรูลำบากได้ ประสบการณ์ต่างๆและระดับของชายชรานั้นสูงกว่าชิงสุย หลายสิ่งหลายอย่างย่อมไร้ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายชรา เมื่อเขาสะบัดมือเข็มเหล็กกล้าเหมันก็พุ่งออกไป บรรพบุรุษแห่งพระราชวังบูรพายังคงป้องกันอาวุธลับของชิงสุยได้ อันตรายของมันคือมันจะมาอย่างไม่รู้ตัว ดังนั้นเขาจึงต้องรักษาระยะห่างจากชิงสุยเอาไว้ อีกสิ่งหนึ่งที่เขารับรู้ได้คือเคล็ดวิชาต่างๆที่เสริมพลังของชิงสุยโดยเฉพาะเคล็ดวิชาที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกัน เคล็ดวิชาเสริมพลังส่วนใหญ่มักมีว่าแสดงผลที่ไม่นานนักและย่อมต้องรอเวลาจึงจะใช้ได้อีก โดยปกติแล้วระยะเวลาที่แสดงผลจะอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีบางเคล็ดวิชาแสดงผลเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นอย่างไรก็ตามชายหนุ่มผู้นี้มีเคล็ดวิชาสนับสนุนที่แสดงผลมายาวนานเป็นชั่วโมง ดังนั้นเขารู้ว่ามันต้องสิ้นผลไปในเร็วๆนี้ เมื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะเข้าไปสังหารในทันทีเข็มเหล็กกล้าเหมันของชิงสุยถูกชายชราป้องกันได้อีกครั้ง เขารีบปาลูกไฟเพลิงขั้นแรกตามออกไป ชายชรารีบถอยอย่างรวดเร็วการโจมตีของชิงสุยย่อมไม่อาจโดนเขาได้ เขารู้แล้วว่าเหตุใดคนต่างๆในตระกูลของเขาจึงไม่อาจต่อกรกับชายหนุ่มผู้นี้ได้ ชายหนุ่มผู้นี้ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังมีประสบการณ์มากมายและโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง ชิงสุยย่อมมีทางหนีทีไล่ของตนเอง อย่างไรก็ตามเขาย่อมไม่อยากจะเสี่ยง เว้นแต่เขาจะถูกสถานการณ์ต่างๆบังคับจนต้องหาหนทางต่างๆ เครื่องรางพิทักษ์กายาไม่ได้ผลน่าเสียดายที่เขาเขียนเครื่องรางแห่งพิษระดับสูงไม่ได้ มิฉะนั้นเขาย่อมไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ชายชราใช้โอกาสนี้ฟาดไม้เท้าของเขาอีกครั้ง ชิงสุยไม่มีเวลาที่จะทำสิ่งใดยิ่งไปกว่านั้นชายชรายังมีชุดเกราะปกปิดส่วนที่สำคัญของเขา เคล็ดวิชาล่าสังหาร ในขณะที่พวกเขาเข้าใกล้กันชิงสุยก็ใช้เคล็ดวิชาล่าสังหาร มันลดความเร็วของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขณะเดียวกันก็เพิ่มน้ำหนักขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยระดับของชายชรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ย่อมมากยิ่งสำหรับเขา ก่อนหน้านี้เขาก็อ่อนแอลงไปอย่างยิ่งหากไม่ใช่เพราะเขามีสิ่งของที่ทรงคุณค่ามากมายเขาย่อมตายไปเพราะน้ำมือของชิงสุย ชิงสุยกระเด็นไปอีกครั้งเขารู้สึกดียิ่งที่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง เขากระอักเลือดออกมาหลายครั้งรู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งแต่ก็ยังทนได้ ท่านลุงอย่ายอมแพ้ เย่เหยียนตะโกนออกไปเสียงดังด้วยน้ำตา ถนนราชันจักรพรรดิในตอนนี้มีเสียงดังยิ่ง เมื่อมองไปยังชายหนุ่มที่อยู่กลางท้องฟ้าพวกเขาก็กระวนกระวาย มือของเย่กู่หยานบีบแน่นเข้าด้วยกันน้ำตาคลอในดวงตาของนางแต่ไม่ได้หยดลงมา ชาง วูย่าและคนอื่นๆกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวน้ำตาหยดลงมาจากดวงตาของพวกเขาและมือของพวกเขาแดงฉานไปด้วยเลือด หากพวกเขาตายแทนชิงสุยได้พวกเขาย่อมยินดีที่จะทำ ชิงสุยต้องไม่ตาย ในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาทำได้เพียงมองอย่างกระวนกระวายใจเท่านั้น เมื่อเห็นว่าชิงสุยเต็มไปด้วยเลือดพวกเขารู้สึกแย่กว่าคนอื่น อย่างไรก็ตามรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของชิงสุยทำให้หัวใจของทุกๆคนรู้สึกเจ็บปวด พวกเขาจะช่วยเหลือเช่นไรได้บ้างในตอนนี้ หลายๆคนพยายามคิดชิงสุยรู้ว่าเขาตายไม่ได้และมีหลายๆคนที่ไม่อยากให้เขาตาย ทุกๆสิ่งจะต้องตายไปกับเขาทั้งครอบครัว หญิงสาวลูกๆข้าเห็นว่าเจ้ากระอักเลือดออกมามากนัก ชายชราจากพระราชวังบูรพาฟาดไม้เท้าของเขาเป็นคลื่นลมปราณออกไป คลื่นลมปราณนี้มีกลิ่นไอที่รุนแรงยิ่งชิงสุยกระเด็นออกไปอีกครั้งเขาไม่เคยรู้สึกว่าเวลาเดินเชื่องช้าเช่นนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าเวลาย่อมผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้เวลาเพียงครึ่งก้านธูปกลับเหมือนเวลาทั้งชีวิตของเขา ชายชราไม่ได้เร่งรีบพุ่งไปโจมตีชิงสุย เขายังคงรอให้เวลาผ่านไปตราบใดที่ผลของเคล็ดวิชาเสริมพลังของชิงสุยหมดไปนั่นย่อมหมายถึงจุดจบของการประลองนี้ ความจริงแล้วชายชรายังคงงุนงงที่ชิงสุยสามารถรับการโจมตีของเขาได้ แม้ว่าเขาจะอ่อนแอลงแต่เขาก็น่าจะสร้างบาดแผลใหญ่แก่ชิงสุยได้แต่เหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น ในตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสักสองสามครั้งจึงจะสังหารชิงสุยได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่าพลังในการฟื้นฟูตัวเองของชิงสุยจะน่ากลัวเพียงนี้ ในระหว่างการประลองนี้เขาก็ได้เห็นชายหนุ่มกินยาอะไรบางอย่างเช่นกัน ดังนั้นเขาเลือกที่จะรอในอีกไม่นานเขาก็จะได้สังหารได้อย่างสบายใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าชิงสุยก็กำลังรอเวลาอยู่เช่นกัน หากเขารู้เช่นนี้เขาย่อมที่จะย่ายอีมอทำทุกๆอย่างเพื่อกำจัดชิงสุยในตอนนี้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเห็นเพียงชายหนุ่มผู้นี้ทำได้เพียงพยายามดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิตรอด เวลาผ่านไปอย่างเชื่อช้า ชิงสุยคาดว่าผลของชุดเกราะสัตตดาราน่าจะหายไปในเร็วๆนี้ ไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ แม้ว่าชิงสุยจะมีสมบัติที่ท้าทายสวรรค์เช่นดอกบัวพุทธองค์ทองคำมันย่อมไร้ประโยชน์หากโดนสังหารในทันที แน่นอนว่ามันย่อมเป็นสมบัติที่ทรงคุณค่ายิ่งในด้านของยา สมบัติที่ทรงคุณค่ายิ่งย่อมมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่นสามารถใช้เพื่อป้องกันการโจมตีที่รุนแรงหรือเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีได้ ชิงสุยควบคุมตัวเองและเรียกอสูรอัศนีคลั่งออกมาพร้อมกับปรับสภาพจิตใจของตนเอง อีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เลือดของชิงสุยเดือดขึ้นตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเขาหวังว่ามันจะจบอย่างรวดเร็วเพราะเขาอาจจะตายได้ตลอดเวลาในทันใดนั้นจิตใจของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยสั่นเล็กน้อยเขาคุ้นเคยยิ่งกับความรู้สึกเช่นนี้นี่เป็นสัญญาณเมื่อเวลาของชุดเกราะสัตตดารากำลังจะหมดลงอย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้ว่าหัวใจของเขากำลังสั่นระรัว บรรพบุรุษแห่งพระราชวังบูรพาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของชิงสุยเขาพุ่งไปยังชิงสุยกับพร้อมเสียงหัวเราะที่คลุ้มคลั่งพยายามที่จะฟาดชิงสุยด้วยไม้เท้าหัวมังกรสีทองของเขาเวลาของเจ้าหมดลงแล้ว ตอนนี้เมื่อผลของชุดเกราะสัตตดาราหมดลงชิงสุยนำโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ออกมาทันทีและใช้โล่เกราะเทวะมันช่วยลดพลังที่โจมตีมาลงครึ่งหนึ่งและมีผลถึงครึ่งชั่วโมง ในขณะที่ดูเหมือนว่าผลของทั้งโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์และชุดเกราะสัตตดาราที่คล้ายๆกันจะมีข้อดีและข้อเสียของมัน ชุดเกราะสัตตดาราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายราวกับทำให้ร่างกายธนทานแข็งแกร่งขึ้น ในทางกลับกันโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ช่วยป้องกันการโจมตีดังนั้นเมื่อเขาใช้โล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์เขาต้องไม่ให้ศัตรูสัมผัสร่างกายของเขาโดยตรงได้ชิงสุยกระเด็นไปอีกครั้ง ในตอนนี้เสียงของกระดูกของเขาที่หักนั้นน่ากลัวยิ่งบรรพบุรุษแห่งพระราชวังบูรพาย่อมไม่ปล่อยให้ชิงสุยได้พักหายใจเขาพุ่งออกไปอีกครั้งออกมา ชิงสุยเรียกอสูรอัศนีคลั่งออกมาในขณะที่พุ่งไปยังชายชรากัดฟันรับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอัศนีจู่โจม อัศนีขนาดใหญ่จู่โจมไปยังชายชราชิงสุยกัดฟันรับความเจ็บปวดพร้อมกับพุ่งไปชายชราเขาปาโลหะเยือกแข็งเหมันสองชิ้นไปยังชายชราในขณะเดียวกันเข็มพิษเหล็กกล้าเหมันนับไม่ถ้วนก็ถูกปาออกไปยังชายชราเช่นกัน อัศนีจู่โจมสามารถโจมตีชายชราได้ทำให้ชิงสุยถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาเร่งความเร็วขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาต้องทำให้เขาประหลาดใจ ชายชราไม่ได้เป็นอัมพาตเขาสามารถป้องกันอาวุธลับต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยไม้เท้าหัวมังกรด้วยระดับของชายชรามันย่อมเป็นเรื่องง่ายอย่างยิ่ง แม้ว่าชิงสุยจะใช้ระเบิดมังกรคู่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำอันตรายบรรพบุรุษแห่งพระราชวังบูรพาได้ชิงสุยอยากจะหนีไปแต่มันสายเกินไปแล้วในชั่วพริบตาชายชราก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาฟาดไม้เท้าหัวมังกรมา เหตุใดอัศนีจู่โจมจึงไม่ได้ผล มันสายไปแล้วที่ชิงสุยจะหลบในตอนนี้ มันไม่มีเวลาใดๆแม้แต่จะคิดว่าเหตุใดศัตรูจึงไม่เป็นอัมพาต เขากัดฟันและเข้ารับการโจมตีของไม้เท้าหัวมังกร นาทีวิจิตร ฝ่ามือเมคาฝ่ามือของชิงสุยฟาดไปยังไม้เท้าหัวมังกรด้วยความรวดเร็วยิ่ง ในชั่วพริบตามือของเขาก็ชุ่มไปด้วยเลือดและโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกโยนกลับไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะในช่วงเวลาสั้นๆตอนนี้ ด้วยไหล่ของเขาและค้อนเทพอัศนีชิงสุยคว้าไปยังไม้เท้าหัวมังกรที่ฟาดลงมาเสียงของกระดูกที่หักดังขึ้นอย่างต่อเนื่องและแขนของเขาบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว ซี่โครงของเขายุบลงไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ